สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมรถพรวนดินตั๊กแตนเล็กนะครับยี่ห้อยันม่ามือสองญี่ปุ่น เดี๋ยว test ก่อน ดินมันแข็งหน่อย อ้าวโซโล่เลยโหด มันมีเกียร์เต่าเกียร์กระต่ายด้วยนะ เดี๋ยวเข้าเกียร์ก่อน เข้าเกียร์ก่อนนั่นน่ะ คันโยกอ่ะ มันมีกระต่ายกระเต่านะ เฮ้ยอันนี้ช้าว่ะ อันนี้ช้า เร่งเลย ในประมาณนี้ 4,800 นะคันนี้นะ กับมือใหม่หัดพวน มันต้องแช่ไว้ก่อนโหด คือต้องแช่ไว้ก่อนให้มันพวนปั่นลงไปก่อนแล้วค่อยเดิน ยันม่ามือสองญี่ปุ่นลูกค้าสั่งประกอบนะตัวเนี้ย ฮะ ยังไงเนี่ย